ฮะ ขอโทษค่ะ
ที่โรงเรียนมีอะไรเหรอ เรื่องบาสเกตบอลเหรอ หรือจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้
เปล่าค่ะ ไม่ใช่หรอกค่ะ หนูสนิทกับทุกคนดี ไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนความปรารถนาของสาวน้อยตัวเล็กๆ
คนที่เอากระดาษโน้ตไปใส่ล็อกเกอร์คือพวกนายสินะ
เฮ้ยเลิกเป็นโค้ชให้ชมรมบาสหญิงเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่งั้นแล้วก็
ถึงไม่ต้องขู่วันนี้ฉันก็เป็นโค้ชวันสุดท้ายอยู่แล้ว
เอ๊ะ งั้น
ก็สัญญาไว้แค่3 วันนะ
ตกลงว่าพวกเราเหนื่อยฟรีสิเนี่ย
อะไรเนี่ยทาเคนากะทำเอาตกใจหมดเลย
ไม่หรอกก็ยายมาโฮพูดสมั่นอกมั่นใจว่ามีโค้ชสุดเก่งมาสอนนี่นะ และจะเอาชนะการแข่งให้ได้ด้วย
แข่งเหรอ
การแข่งระหว่างชมรมบาสชายกับชมรมบาสหญิงไง มาเป็นโค้ชเพราะเรื่องนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่อะเพิ่งจะรู้นี่แหละ
เอาเหอะไหนๆก็สอนวันสุดท้ายแล้วจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เราจะแข่งกันน่ะ โดยมีวันฝึกซ้อมที่โรงยิมเป็นเดิมพัน
ฮะ
พวกเราน่ะอยากจะฝึกเพื่อที่จะแข็งแกร่งกว่านี้ ปีที่แล้วพวกเราชนะเลิศการแข่งระดับเขตมาแล้วแต่แค่นี้ก็ยังไม่พอหรอก เพราะงั้นเราเลยอยากได้วันฝึกซ้อมเพิ่ม แต่เขาบอกว่าทำไม่ได้เพราะว่ามีชมรมบาสหญิง
วิธีอย่างฝึกซ้อมร่วมกันก็ยังมีไม่ใช่เหรอ
ไปซ้อมกับพวกฝีมือห่วยแตกแบบนั้นมันเสียเวลาเปล่านะ
ทางนี้ทางนี้
ส่งมานะส่งมามาโฮเอ้า
หยุดเลยนะ หยุดนะ
จ้า
ไอริ
จ้า ที่พวกนั้นทำกันน่ะก็แค่เล่นสนุกกันไม่ใช่หรือไงอ่ะ พอไปขอร้องที่ปรึกษาชมรมบาสชาย อาจารย์มิโฮชิกับที่ปรึกษากลับตีกันเองอ่ะ พอรู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นว่าต้องตัดสินกันด้วยการแข่งซะแล้วอ่ะ ถ้าชมรมบาสหญิงชนะเราก็จะได้ฝึกซ้อมในโรงยิมอาทิตย์ละ3 วันตามปกติแต่ถ้าเราชนะก็จะได้เพิ่มอีก3 วัน พร้อมยุบชมรมบาสหญิงด้วย
อ๋อ
แน่อยู่แล้วนี่ถ้าแค่เล่นกันแล้วก็
เฮ้ย ฉันชื่นชมนะที่พวกนายกระตือรือร้นเนี่ยแต่ก็ไม่คิดว่าบาสที่เล่นแบบสนุกสนานเป็นเรื่องผิดนี่นะ
แต่ว่า
เดิมทีฉันก็เป็นคนนอกอยู่แล้ว ไม่คิดว่าจะเป็นพวกใครทั้งนั้นละ
ถ้าหากนายเอาจริงขึ้นมาอาจจะพยายามให้ชมรมบาสหญิงชนะก็ได้นี่
ต่อให้ดิ้นรนยังไง3 วันมันก็ไม่ไหวหรอก
งั้นเหรอ ก็นั่นสินะ
โอ้จริงด้วยอะ
นี่ได้ยินหรือยังอะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น
ไงดีอะ
สามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยม
ตอนที่กำลังก้าวเท้าเนี่ยให้ปล่อยลูก
ใช่ใช่แบบนั้นแหละ ฮินาตะ
ต้องให้คุณฮาเซงาวะเห็นพัฒนาการของเราบ้าง
เราต้องเก็บกว่านี้ให้ได้เลยนะ ฮะ
ข้าหญิงชั่วนึกว่าวันนี้จะไม่มาซะแล้วนะคะเนี่ย
ขอโทษนะสุบารุนเมื่อวานนี้ขอโทษด้วยนะ
คุณฮาเซงาวะคะสัญญาที่จะเป็นโค้ชให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายก็จริงอะแต่ถ้าเป็นไปได้
มีการแข่งสินะ
เอ๊ะ
ทำไมถึงรู้เรื่องนั้น
ได้ยินเรื่องทั้งหมดจากชมรมบาสชายแล้ว
ถ้าอย่างนั้น
ขอโทษนะไม่ไหวหรอก
เอ๊ะ
คนอย่างฉันน่ะไม่มีปัญญาชี้เส้นทางแห่งชัยชนะให้พวกเธอได้หรอก ขอโทษที ถ้าหากมีวิธีอื่นแล้วก็
มีวิธีอื่นซะที่ไหนล่ะพวกเราน่ะมีแต่สุบารุนนะมีแต่สุบารุนเท่านั้นล่ะช่วยเราทีเถอะ
เธอประเมินฉันสูงเกินไปอีกอย่างหนึ่งก็พอเข้าใจชมรมบาสชายนิดหน่อยนะ
โหดร้าย โหดร้ายที่สุด
มาโฮ
คุณฮาเซงาวะ
ฮะ
คงพอจะฝึกให้ได้สินะคะ หน้าที่โค้ชวันสุดท้ายรบกวนด้วยค่ะ
สุบารุนเนี่ยใจดำที่สุดเลยไม่เข้าใจเลยว่าไปเข้าใจความรู้สึกของนัสซิฮิอีท่าไหน
เดี๋ยวท่านหน้าใส่พริกเจ็ดรสหนักมือไปแล้วนะ
ก็ฉันชอบของฉันนี่นา
แต่ว่านะ ที่คุณฮาเซงาวะเขาพูดมานะมันก็จริงอยู่นะ ข้าไม่อยากกลายเป็นคนไร้ความรับผิดชอบใช่ไหม
เรื่องนั้นก็
วันนี้วันสุดท้ายแท้ๆเลยแต่นี้มาแบบนี้น่ะดีแล้วเหรอฮะ
ก็มัน
แต่ไม่ว่ายังไงนะถ้าไม่มีโค้ชแล้ว เราก็ต้องพยายามกันเองอะนะ
สุดท้ายแล้ว เพื่อหาที่พักใจให้เด็กพวกนั้นถึงได้หลอกใช้ผมเหรอ
มันก็ต้องเป็นอยากชนะจริงๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไหวหรอกน่าสงสารนะนั่นน่ะให้ความหวังกันแบบนั้นน่ะ
ถ้าคิดแบบนั้นแล้วก็เป็นโค้ชต่อก็สิ้นเรื่องน่ะ
เรื่องนี้กับเรื่องนั้นมันคนละเรื่องกันน่ะ ผมไม่ได้มีความเร่าร้อนขนาดนั้นหรอกนะ
อย่าหนีสิยะ
ฮะ
อย่าหนีสิยะจากบาสเกตบอลเนี่ย
เปล่านี่ ไม่ได้หนีสักหน่อย
ไม่ได้มีความเร่าร้อนเหรออย่ามาโกหกหน่อยเลยนายเนี่ยไม่ได้รับปากว่าจะเป็นโค้ชเพราะลูกไม้ของฉันอยากจะเล่นบาสแท้ๆแต่กลับทำไม่ได้ที่จริงแล้วนะทั้งรักทั้งหลงยิ่งกว่าอะไรพยายามทิ้งระยะห่างแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้
พี่มิโฮคิดไปเองมากกว่ามั้งนั่นน่ะ
คิดไปเองที่ไหนสุบารุ นายน่ะ
พี่มิโฮน่ะไม่เข้าใจหรอก
นี่สุบารุ มีเด็กที่สนใจอยู่ไม่ใช่เหรอจะทิ้งเด็กคนนั้นหรือยังไงอ่ะ
ที่จริงนะยึดติดกับชัยชนะมากไปหรือเปล่า
ถ้าอยากเด่นแล้วไม่ว่ายายนั่นน่ะ
บาสเนี่ยสุดยอดเลยเนาะเท่ชะมัดเลย ฉันจะทำได้บ้างหรือเปล่า
เออ
นี่ซูบารุ เอา
อ๋อตายจริงมิโฮชิจังซูบารุคุงก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะจ้า
ชิดันหนีไปแล้วหรือเนี่ย
อ๋อ วิส
อาโออีอะ
ซูบารุคาซึนาริ แล้วจะไปไหนดีล่ะ
ไปไหนก็ไปเถอะ
ทำตัวมืดมนไม่เปลี่ยนเลยนะพลพรรคโลลิคอนเนี่ย
หนวกหูน่ะ
ถ้างั้นน่ะไปที่ batting center กันหน่อยดีมากจะได้ระบายสักหน่อย
โอ้น่าสนใจแฮะไปกันเถอะ
คนเยอะเอาเรื่องนะเนี่ย
วันหยุดก็แบบนี้แหละ
ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่นั้นนะนั่นไง
ไปลองดูหน่อยมา
เอาอีกก็ไปเล่นดิอดีตนักบาสหญิงมอต้นคิริฮาระ
หาซูบารุปอดกระเสาละพวก พอชมรมบาสโดนสั่งให้เบรกเลยเอาแต่โดดจนฝีมือถดถอยคงไม่อยากให้พวกเราเห็นสารรูปแบบนั้นสิท่า
ราเมงร้านฮารุโมโตะเพิ่มเกี๊ยวน้ำกับชาชูพิเศษนะ
เอาให้ได้10 ลูกก่อนเถอะ
ลูกแรกเรียบร้อยครับ
สมแล้ว
ฟอร์มสวยจนน่าโมโหเลยฮะ ไม่เปลี่ยนเลย
ลูกที่สองก็ยังลงครับ
หล่อทั้งเก่ง
ยังไม่ใช่ ต้องเก็บการรับรู้ไว้ภายใน
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
โอ้โห
ยังไม่ใช่ต้องนุ่มนวลกว่านี้ ยิ่งกว่านี้ แบบของเรา อุดมคติของเรา
ยินดีด้วยครับครบ10 ลูกแล้วล่ะครับ
เออ
กะแล้วนายมันของจริงซูบารุรองชนะเลิศระดับจังหวัดอดีตเอสของคิริฮาระนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
หรือว่าที่จริงนายไปแอบซ้อมหรือเปล่า ซูบารุ
เออเปล่าหรอก
เอาละไหนๆก็ได้ตั๋วมาแล้วไปหวดกันหน่อยมาว่าไง
โทษทีวันนี้ฉันขอตัวกลับก่อนนะ
เอาอะไรของเขาอ่ะ
คงลงแดงบาสกระทันหันละมั้ง
หา
ก็อยากให้เด็กพวกนั้นน่ะยังได้เล่นบาสนะ แต่พวกอาจารย์โรงเรียนหนูน่ะดันชอบทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนี่สิให้ความสำคัญกับบาสชายก่อนเพราะว่าบาสหญิงอ่อนแอเพราะถ้าทำแบบนั้นแล้วจะได้มีหน้าไปอวดผู้ปกครองแล้วก็จะมีคนมาเข้าเรียนเยอะๆกวนประสาทสิ้นดีเลย ทั้งที่เริ่มแรกก็ไม่เก่งกันทั้งนั้นน่ะไม่มีใครมีสิทธิ์ไปชิงความมุ่งมั่นที่อยากจะทำอะไรจากคนอื่นแท้
มิโฮชิจังทำหน้าทำตาเป็นอาจารย์เชียว
ๆก็นะเป็นอาจารย์นี่นะ อิ่มแล้วล่ะค่ะ ไว้จะมาใหม่นะพี่เองก็ช่วยหนูซักไซไล่เลียงซูบารุหน่อยแล้วกันนะคะ
จ้าจ้า
เฮ้ย
คุณฮาเซงาวะ
โทโมกะ
สวัสดีค่ะ บังเอิญจังเลยนะคะ
เออ เพิ่งกลับจากซ้อมเหรอ
เปล่าค่ะตอนแรกตั้งใจว่าจะไปซ้อมเองที่โรงเรียน แต่มีแข่งวอลเลย์ก็เลยใช้โรงยิมไม่ได้
งั้นเหรอ งั้นไปก่อนนะ
ค่ะเชิญค่ะ
โทโมกะ
เอ๊ะ
คือว่า ถ้าไม่รังเกียจจะมาบ้านฉันไหมล่ะ อย่างน้อยก็มีแป้นบาสอยู่นะ
เอ๊ะ จะดีเหรอคะ แต่ว่าจะรบกวนหรือเปล่า
ถึงจะไม่มีอะไรที่สอนได้มากกว่านี้แต่ว่าไหนๆก็ได้เจอกันแล้วนี่นะ
ฮะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ
เอ๊ะ
นั่งซ้อนท้ายน่ะมันผิดกฎหมายนี่คะ
<laughs> ขอโทษนะ ที่ให้ทำเรื่องผิดๆแบบนี้
เหรอลูกศิษย์ของมิโฮชิจังเหรอจ๊ะ
มินาโตะโทโมกะค่ะอาจารย์แล้วก็คุณฮาเซงาวะคุณซูบารุเองก็คอยดูแลเสมอนะคะ
เมื่อกี้มิโฮชิจังก็อยู่นะจ๊ะ
ไม่อยู่ก็ดีแล้วอยู่ก็เกะกะเปล่าๆ
เอ๊ะโทโมโกะจังจะทานข้าวเย็นหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ไม่กล้ารบกวนขนาดนั้นหรอกค่ะ
บ้านเราคุณพ่อออกไปทำงานไกลนะกินข้าวแค่สองคนแล้วเหงาออกไม่ต้องเกรงใจหรอกจ้านะจ๊ะ
แม่ครับมันกวนการฝึกนะไปทางนู้นก่อนเลย
จ้า งั้นตามสบายนะจ๊ะเด็กๆ
ให้ตายสิ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ปรับระดับเป็นมินิบัสแล้วก็ใช้ได้ตามสบายเลยนะ
คือว่า
อ๋อ
มาช่วยดวล แบบตัวต่อตัวกับหนูด้วยเถอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าหนูชนะแล้วก็ช่วยกลับไปเป็นโค้ชให้ทุกคนอีกครั้งด้วยนะคะขอร้องแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ งั้นฉันจะเป็นฝ่ายป้องกันนะโทโมกะเป็นฝ่ายบุก ทางฉันจะไม่กระโดด ถ้าโทโมกะชูได้แม้แต่ลูกเดียวก็ถือว่าฉันแพ้ เป็นไง
แล้วกันอย่าต่อให้สิคะ
ที่ต่อให้ไม่ใช่เพราะเห็นใจแต่เพื่อปรับสมดุลของเกมต่างหากแล้ว
แต่ว่า
ก่อนอื่นลองทำให้ได้สักแต้มหนึ่งสิ
อ๋อ อืม
จะเข้ามาตอนไหนก็เชิญเลย
เนี่ย ฮะ
อ่ะ
ฮะฮะ
อ่ะ
เฮ้
เร็วแฮะ
ฮะ
ยอดเลย ทักษะเลี้ยงลูกที่ไม่นึกว่าเป็นเด็กประถมแถมพลิกแพลงได้รวดเร็วด้วย
เนี่ยฮะ
จะเอาแล้วเหรอจำชูสินะ
ฮะ เหรอ เหรอ
เพราะฉันไม่กระโดดก็เลยไม่ยอมกระโดดอย่างนั้นสินะน่าสนุกดีนี่
ฮะ
เคลื่อนไหวทื่อลงไปเยอะเลยนี่ ยอมตัดใจได้แล้วละมั้ง
ไม่เอาอ่ะก็นี่มันไม่ได้กำหนดเวลาเอาไว้สักหน่อยนี่คะ เพราะงั้นหนูไม่ยอมแพ้แล้วค่ะ
ขอโทษนะแต่ถ้าออมมือให้แล้วก็โทโมกะคงไม่ยอมเหมือนกันนี่
ค่ะ
แต่ว่านะ ไม่นึกเลยว่าเธอจะเก่งขนาดนี้ ถ้าเป็นโทโมกะตั้งทีมนอกโรงเรียนก็ยังไหวเลยนะ
บาสที่ไม่ใช่ทีมในตอนนี้มันไม่มีความหมายแล้วค่ะ
ทำไมถึงยึดติดขนาดนั้นน่ะ
ที่หนูยังกลับมาเล่นบาสได้แบบนี้ก็เพราะทุกคนค่ะ
อ๋อ
หนูน่ะก่อนหน้าร้อนปีที่แล้วยังไม่ใช่นักเรียนเคชินหรอกนะคะ หนูน่ะพอเป็นเรื่องบาสแล้วก็กลายเป็นพวกเกลียดความพ่ายแพ้ถ้าหากว่าไม่ชนะก็ไม่มีทางพอใจ เพราะอย่างนั้นก็เลยฝึกแทบเป็นแทบตายทุกวันแถมยังบังคับทุกคนด้วยนะคะ หนูก็เลยถูกทอดทิ้ง ก็สมควรแล้วสิคะเมื่อยึดติดกับเรื่องแพ้ชนะไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของทุกคนเลย สุดท้ายก็ทนอยู่ที่โรงเรียนนั้นไม่ได้ ถึงได้ย้ายโรงเรียนมาก็อยู่คนเดียวมาตลอดเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยกับคนอื่นยังไงดี แต่อยู่มาวันหนึ่ง
พูดแรงไปแล้วนะนะสิ
แรงไปตรงไหนกันน่ะฝีมือกระจอกแบบนั้นแต่ยังจะชู้น่ะมันเดือดร้อนชาวบ้านนะ
ถ้าไม่แก่แล้วห้ามชู้หรือไงยะสติดีหรือเปล่าเนี่ย
แล้วมันผิดตรงไหนกันเล่าวันนี้มาดวลให้รู้ดำรู้แดงเลยดีกว่า
นั่นมันคำพูดของฉันต่างหากแล้ว
โอ้เอาเลยสิไหนๆแล้วก็แบ่งทีมชายทีมหญิงกันเลยเป็นไงล่ะ
ว่าไงว่าตามกัน
โทโมกะก็คงลงด้วยสินะ
เอ๊ะให้หนูลงเหรอคะ
เอาจริงเต็มที่เลยนะ
ฮะ สุดท้ายความเคยตัวก็กำเริบเพราะหนูทำคะแนนทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวจนชนะค่ะ และระหว่างที่คิดว่าทุกคนคงไม่อยากยุ่งกับหนูอีกแล้ว
นี่บาสที่สุดยอดเลยเนาะเท่ชะมัดเลย
เอ๊ะ
แล้วอย่างฉันจะเล่นได้ไหมช่วยสอนทีนะมอคัง
หลังจากนั้นเราก็ตกลงกันว่าจะตั้งชมรมบาสมาโฮไปชวนซากิที่เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กมาค่ะ ตอนแรกดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่สนใจหรอกค่ะ แต่มาโฮก็อุตส่าห์พยายามเกลี้ยกล่อม และตอนนั้นไอริกับฮินาตะก็มาเข้าด้วย จนได้กลายมาเป็นชมรมบาสหญิงละค่ะ
เป็นแบบนี้เองสินะ
หนูน่ะคิดอยู่เสมอเลยนะคะว่าตัวเองเป็นที่น่ารังเกียจจะกลับมาหรือเปล่าแต่ว่าสนุกที่สุดเลยล่ะค่ะ ทุกคนสอนให้หนูรู้ค่ะว่าการเล่นบาสที่สนุกสนานน่ะมันยังมีสิ่งที่สำคัญมากกว่าคำว่าแพ้ชนะอยู่ ถ้ายังยึดมั่นกับชัยชนะแล้วก็หนูไม่อยากจะสูญเสียสถานที่แสนสำคัญนั่นไปก็เท่านั้นเองค่ะ
ถ้าหากแข่งแพ้จะทำยังไง
คงเลิกเล่นนะคะบาสน่ะคงไม่กลับมาเล่นอีกแล้วด้วย ถึงจะไม่มีบาสแต่ขอแค่ได้อยู่กับทุกคน
เธอจะโกหกต่อความรักที่มีให้มันเหรอ
ไม่ได้โกหกนะคะ หนูน่ารักบาสแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดน่ะคือที่ที่จะได้อยู่ด้วยกัน5 คนต่างหาก แต่ถึงจะเป็นที่สุดท้ายหนูก็ดีใจนะคะที่ได้พบกับคุณซูบารุอีกครั้ง ขอโทษนะคะสุดท้ายก็ต้องยืมแม้แต่ห้องน้ำ
จะดีเหรอที่ไม่ให้ไปส่งหน้าสถานีอ่ะ
ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะไปก่อนนะคะ
นี่ซูบารุคุงข้าวนะ
แม่ครับ ผมน่ะขอไปธุระแป๊บนึง ส่วนข้าวเตรียมไว้3ที่นะครับ โทโมกะ
ฮะ คุณซูบารุ
อย่าเลิกนะ
เอ๊ะ
ฉันนึกว่าไม่เหลือความมุ่งมั่นแล้ว แต่ก็ทนไม่ไหวเลยไม่ไหวจริงๆฉันน่ะไม่ยอมทิ้งเธอหรอก
ฮะ
เธอจะเลิกเล่นบาสไม่ได้นะ ถ้าหากที่ที่เธอเล่นบาสได้มีเพียงที่เดียวแล้วก็อย่ายอมปล่อยมือจากมันสิ นี่ขอร้องละ เธอชูดลูกที่สะกดใจคนแบบนั้นได้แท้ๆเลยอย่าพูดว่าจะเลิกง่ายๆแบบนั้นเลยนะ
เลิกได้ง่ายๆนะหนูไม่ได้พูดนะ หนูไม่อยากเลิกเลยค่ะ ที่จริงแล้วหนูน่ะ ที่จริงแล้วก็ไม่อยากเลิกหรอกค่ะ
งั้นก็อย่าเลิกสิ
แต่ว่า
ฉันจะปกป้องเองอะ
เอ๊ะ
ฉันจะปกป้องทั้งสองอย่างให้ดู ทั้งบาสของเธอที่พักพิงของเธอฉันจะปกป้องให้ได้ ให้ฉันปกป้องเธอนะ
แต่ว่า ไม่ชนะนี่คะ
พูดตรงๆนะ ว่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นโอกาสชนะ แต่ว่า ถ้าเพื่อปกป้องบาสของเธอแล้วเราก็ให้ทำอะไรก็ยอม
ฮะ เอ๊ะ ฮะ คุณซูบารุ
ค่ะ อ๋อ มีอะไรเหรอ
อยากได้ข้อมูลเนี่ยจะอะไรก็ได้มีข้อมูลของชมรมบาสชายบ้างมะ
<laughs> คิดอยู่แล้วว่าต้องมาไม่ช้าก็เร็วอ่ะก็เลยเตรียมไว้ให้แล้วนะ
Thank you งั้นไปก่อนนะ
นี่ซูบารุ จะชนะไหวมะ
ก็ถ้าปกติคงไม่ไหวหรอก แต่ว่าถ้าพลิกให้มันไหวได้แล้วก็คงจะน่าสนุกจริงไหมล่ะ
<laughs> ดีใจที่กลับมานะซูบารุ
สำเร็จแล้วนะทุกคนคุณซูบารุยอมเป็นโค้ชให้แล้วนะ
จริงเหรอ ดีจังเลยอ้าวพี่จ๋ากลับมาแล้วเหรอแหมฉันได้เชื่อมาตลอดเลยนะว่าซูบารุน่ะไม่มีทางทรยศพวกเราเลยโห
แต่ว่านะคุณซูบารุเหรอ
เอ๊ะเอาละแบบนี้ต้องให้ซูบารุช่วยเคี่ยวแล้วล่ะ
เฮ้ย โถ่ยกลุ่มไปจะได้อะไรขึ้นมาแล้วรีบๆไปขอโทษทุกคนได้แล้วสิ
กลับแล้วเหรอคะนายท่าน
อีกแล้วเกอเฮ้ย